โอ้ เปิดน้ำอีกแล้ว ยอดเลย ยอดเลย ยอดไปเลย โอ้ย เต็มแต่น้ำ ต้องเปิดน้ำทิ้งไว้นะทุกคน ไปละ เหนื่อยหรือยังมังคุด ฮะ วันนี้ทำอะไรนี่ นี่เต็มเลยเนี่ย เต็มเลย มาเก็บเดี๋ยวนี้ นี่ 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 กับข้าวหนูนี่ โอ้ มาเก็บเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆ ไปคว่ำถิ่ม กินอิ่มนะคว่ำถิ่มเหรอลูก มันแพงนะเนี่ย รอบหน้าจะไม่ซื้อมาแล้วนะ รอบหน้า เซาซื้อมาแล้วหัวอาหารนี่ คว่ำถิ่มเบิดเลยนี่ อาญาเลยนี่ แม่หนูจะดุเลยเนี่ย มาเก็บเร็วๆ เร็วๆ เบิ่ง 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 ง่วงแล้วนอนเสย ง่วงแล้วนอนเสย ขี้ดื้อ ดื้อโพดดื้อเหลือ หาแต่แนวเล่น พอตัวเย็นแล้วก็มานอนเอาทีนี้ ขาดน้ำไม่ได้นะ อากาศร้อนนะฮะ มื้อนี้ก็บ่ฮ้อนปานใดนะมื้อนี้ มาเก็บเร็วๆ แน่ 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 มาเก็บเลย แน่ ไปคว่ำถิ่มแล้ว เอาตะกร้ามาเก็บไปเร็ว โอ้ย ทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ